สะพานแดงทะเลกรุงเทพ แต่มันอยู่ในเขตจังหวัดสมุทร แดดกำลังร้อนเลย5 โมงเย็น ศาลมัจฉานุนะ ข้าวร้านชาเล รีสอร์ทนะมีที่พักด้วยนะ วันที่8 มีนาคม 2563แดดกำลังร้อนเลย ยังไม่ได้กินข้าว มาเดินตากแดดก่อนที่สะพานแดง เมื่อก่อนเป็นสะพานไม้นะ แล้วมันเปลี่ยน
เดี๋ยวไปตลาดไหม
<laughs> แล้วมันเปลี่ยนเป็นสะพานปูนแล้ว
มีเน็ตไหมเนี่ยนี่เขาไม่มีเน็ตเลย
นี่ผมใช้สบายเลยเนี่ยไลฟ์สดอยู่เนี่ย
เออ
เนี่ย AIS ไลฟ์สดมีเสาเยอะแยะไปแถวเนี้ย
ขาเดินไปไม่ร้อนก็ไม่ร้อน
เนี่ย
เดินทำลงไปข้างล่าง
ไลฟ์สดอยู่เนี่ย ตอนมันปักไม้ไผ่ใหม่ๆเลย เนี่ยไม้ไผ่เนี่ยตอนมันปักใหม่ๆเลย แล้วนี่มันเปลี่ยนเป็นสะพานปูนหมดแล้ว แล้วมันเอามีรั้วด้วยเมื่อก่อนไม่มีรั้วนะมีแต่สะพาน มีร้านอาหารตรงเนี้ย เดี๋ยวจะไปกินที่ชาเลรีสอร์ท อ๋อ เนี่ยศาลมัจฉานุ เนี่ยศาลเจ้าพ่อมัจฉานุ มาเที่ยวเต็มเลย สะพานแดงนี่เห็นไหมเห็นสะพานแดงว่านุ่น ไป เฮ้ยไปร้านอาหารเลยไป ซื้อไส้กรอกอีกโอ้เดี๋ยวก็จะกินอยู่แล้ว เดี๋ยวก็อิ่มไส้กรอกแล้ว สะพานแดง สมุทรสาคร8 มีนาคม 2563มากินอาหารที่ร้านชาเล ไป
ทอดกฐิน งานทอดกฐิน ที่วัดราษฎร์นิยม ตำบลราษฎร์นิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เมื่อปีพ.ศ. 2566 นำโดย รองนายกอบจ.ไพโรจน์คลังนุช
อะไรที่ทำให้พ่อสบายใจ หนูยินดีทั้งนั้นค่ะ
เมื่อปีที่แล้วนี่นะ
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอ ชมไม่กลัว
ได้เงินตั้งหลายล้าน
ใช้ดาวนี่ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนาน
นี่ ผมก็ทอดไป 3,000 บาท
ทางเดียวที่ผมเลือก คือทางที่ผมไว้วางใจที่สุด
ร่วมทุกปีอะปีละ 3,000
Toyota Fortuner Trust
ที่วัดราษฎร์นิยม
ทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
นนทบุรี ว 2ว2